Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะกับช่วงเวลาของ Learn and Share แล้ววันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่เจนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะวันเนี้ยไมค์ก็อยากมาชวนพี่เจนพูดคุยถึงเรื่องของความฝันใครๆก็เคยฝันกันเนาะ
อือหือ ใช่
แต่ว่าอาการฝันของเราอะค่ะพี่เจนนอนกี่ชั่วโมงอะถามก่อน
ก็นอนหกถึงแปดชั่วโมง
แล้วเคยรู้สึกว่านอนเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเพราะว่าฝันร้ายไหมคะ
เคยเพราะว่าเหมือนแบบมันสะดุ้งตื่นเนอะแล้วมันเหมือนแบบหลับไม่สบายอ่ะเออ
เออ เวลาที่เราฝันร้ายอะค่ะเคยสังเกตตัวเองเหมือนกันว่ามันเหนื่อยมากเวลาตื่นมามันรู้สึกว่าถึงเราจะนอนเยอะนะแต่ถ้าหากว่าวันนั้นเราฝันร้ายอะตื่นมามันก็จะรู้สึกว่ามันไม่อิ่ม
อืมมันเพลีย
ใช่ ซึ่งอาการฝันร้ายเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่หนักใจกว่าที่เราคิดไว้
ๆอือหือ
อืมแต่ก่อนอื่นเลยก็อยากมาชวนพูดคุยถึงเรื่องของความฝันกันก่อนว่าความฝันน่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นมายังไงเนาะ
ค่ะ อ่าฮะอือหือ
อืมจะบอกว่าตอนที่ร่างกายของเรากำลังนอนหลับพักผ่อนนะคะพี่เจน
ค่ะ
มันจะมีส่วนหนึ่งของร่างกายเราที่ไม่ได้หลับไปด้วยก็คือสมองของเรานั่นเองสมองส่วนใหญ่อะค่ะจะทำการรักษาข้อมูลความจำส่งข้อมูลในรูปของคลื่นสมองไปยังสมองใหญ่ในตอนที่เรากำลังนอนหลับซึ่งเราอ่ะจะมีอาการฝันตลอดเวลาก็ได้เพราะว่าสมองยังคงมีการทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าบางทีเราก็จำได้บ้างหรือว่าจำไม่ได้บ้าง
อือหือ ใช่ค่ะมาเพราะว่าในงานวิจัยนะคะเขาบอกไว้เลยว่าโดยเฉลี่ยแล้วอะค่ะคืนนึงอะเราอาจจะฝันได้มากถึงสี่ถึงห้าเรื่องแต่เรามักจะจำความฝันไม่ได้หมดทุกเรื่องหรอกแต่เรามักจะจำเรื่องสุดท้ายที่เราฝันได้เป็นพิเศษเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราใกล้จะตื่นมากที่สุดแล้วก็ความฝันอะสังเกตดูนะมันจะมีทั้งขาวดำแล้วก็เป็นภาพสีซึ่งโดยทฤษฎีแล้วอะค่ะก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันยังไงก็เป็นการทำงานของระบบสมองของเราเหมือนกันอืม
อืม อืม เอ้ยแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องความฝันไม่นึกถึงอย่างหนึ่งคือพี่เจนเคยฝันถึงตัวเองปะเคยเห็นหน้าตัวเองตอนฝันปะ
ไม่ค่อยนะจำไม่ได้อ่ะ
เออเหมือนมายอะเคยไปอ่านมาค่ะเขาบอกว่าคนเราอ่ะไม่สามารถที่จะเห็นตัวเองในความฝันได้แล้วพอมายไปอ่านเจอมามันก็รู้สึกว่าเออก็จริงไม่เคยเห็นหน้าตัวเองตอนฝันเลยอะแต่ว่าด้วยความสงสัยเนาะเราก็ได้ไป
อืม อืม
search หาข้อมูลมาก็มีบางคนที่เห็นตัวเองตอนฝันเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
เออ ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นตัวเองตอนฝันหรือว่าเคยมีข้อมูลรู้ว่าเออเราสามารถเห็นฝันเห็นตัวเองได้ไหมอ่ะก็สามารถมาเม้นคุยกันได้เนาะ
เออ จริงๆได้นะมายเคยได้ยินคำพูดว่าฝันซ้อนฝันปะคือเหมือนเห็นตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแบบนี้ก็น่าจะเป็นการฝันเห็นตัวเองเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเท่ากับการฝันเห็นคนอื่น
เออ ใช่ น่าสนใจเหมือนกันเนาะใช่ค่ะทฤษฎีแรกนะคะคือของซิกมันฟรอยด์เป็นบิดาแห่งจิตวิเคราะห์เขาบอกว่าความฝันน่ะเป็นความปรารถนาในจิตใจของมนุษย์มักจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวที่คนเราอยากจะทำเป็นอย่างมากแต่ในความเป็นจริงไม่สามารถทำได้ก็เลยเป็นความฝัน
อืม
อืมในช่วงเวลาที่เราหลับไหลปล่อยให้ร่างกายมันวางอยู่อะไรที่ฝังอยู่ในสมองเราอะค่ะก็จะออกมาโลดแล่นในความฝันทั้งรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างสะท้อนมาจากจิตใต้สำนึกอืมบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องที่เรากังวลแล้วเราเก็บมาฝันก็ได้แล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งของคาร์ลยุงค่ะเป็นนักจิตวิทยาที่ได้รับอิทธิพลมาจากซิกมันด์ฟรอยด์อีกที
อืม ค่ะ อือหือ
ซึ่งทฤษฎีของคาร์ลยุงอะค่ะจะมีความคล้ายกับของฟรอยด์คือความฝันเท่ากับการเติมเต็มปรารถนาที่ขาดหายไปจากชีวิตเพื่อให้ภาวะทางจิตใจมีความสมบูรณ์มากขึ้นในปัจจุบันนะคะก็จะมีทฤษฎีเกี่ยวกับความฝันที่หลากหลายมากแต่ก็ยังมีการ relate กับของฟรอยด์กับของคาร์ลยุงอยู่อืม
อืมงั้นพี่เจนอยากจะเสริมการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับความฝันลงไปหน่อย เขาบอกไว้นะคะว่าความฝันนะมันคือกระบวนการของสมองที่ใช้ลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นในแต่ละวันทิ้งไป
อืม
อาจจะฟังดูงงๆ แต่ว่าเขาจะเลือกเก็บชุดข้อมูลที่เป็นประโยชน์เข้าไว้ในสมองของเรา ซึ่งเรียกว่าความทรงจำระยะยาว ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็พยายามหาความเชื่อมโยงระหว่างความฝันแล้วก็การทำงานของสมอง โดยเฉพาะสมองในส่วนฮิปโปแคมปัสที่ควบคุมความจำ แล้วก็สมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์ที่ควบคุมความรู้สึกนึกคิดขั้นสูงของเราเนี่ยแหละ จากการทดลองนะคะ เขาอะเอาหนูเนี่ยมาวางยาสลบ แล้วก็ดูการทำงานของสมองเนาะเขาก็พบว่าสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์อะค่ะทำงานได้ดีนะในขณะที่เราอะหลับอยู่ ซึ่งมันจะส่งกระแสประสาทไปกระตุ้นสมองส่วนฮิปโปแคมปัสให้ประมวลผลและเก็บข้อมูลระยะสั้นเนอะอะต่อมาสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวตัดสินใจว่าเฮ้ยข้อมูลชุดไหนนะที่มันจะถูกเก็บไว้ในความทรงจำของเรา และอันไหนที่เราควรจะลืมมันที่สุด แล้วคือในระหว่างที่มันทำงานกระแสประสาทมันวิ่งไปเงี้ยเหมือนว่าและขณะที่ในสมองมันทำงานเหมือนความทรงจำมันวิ่งไปให้เราลองคิดดูเนอะเออมันก็เหมือนจะเป็นมันวิ่งไปอ่ะเหมือนความทรงจำบางส่วนอ่ะที่มันกำลังวิ่งอยู่อ่ะมันจะถูกจับได้แล้วมันจะถูกสุ่มขึ้นมาแล้วก็ฉายเป็นภาพในความฝันน่ะนะ
อืม
อืมโดยมันก็อาจจะถูกผสานถูกปรุงแต่งตามเรื่องราวที่แต่ละคนประสบพบเจอมาในชีวิตแล้วเมื่อวานอ่ะพี่เจนอ่ะเพิ่งจะฝันเองแล้วพี่เจนก็มาคิดถึงอีทฤษฎีเนี้ยคือเหมือนเราดู ไอ จี อ่ะแล้วเราก็นึกถึงเฮ้ยคนนี้เขาเป็นคนที่เราชอบ
อืม
แล้วบังเอิญว่าเขารู้จักกับคนนู้นคนนี้คนนั้นที่บังเอิญว่าเราไปรู้จักอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับเราก็ดูแล้วเราก็คิดในใจของเราไปอ่ะพอตอนกลางคืนอ่ะพี่เจนคิดว่าไอ้ความทรงจำเนี้ยมันน่าจะถูกส่งไปอ่าเสร็จแล้วมันน่าจะถูกจับได้ขึ้นมาแล้วมันก็ฉายขึ้นมาเป็นภาพในความฝันว่าพี่เจนฝันว่าพี่เจนได้ประสนิทกับคนที่พี่เจนชอบเขาในไอจี
อืม อืม
อ่ะนึกออกไหมที่พี่เจนเลื่อนดูแล้วพี่เจนก็คิดอยู่เงี้ยแล้วก็โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวในความฝันว่าอ๋อเขาก็พาไปเจอคนนู้นคนนี้สุดท้ายก็ได้มา
ค่ะ อืม
สนิทร่วมกันคนนี้มันเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆกับที่เราคิดนะตอนเลื่อน ไอ จี แต่ว่ามันถูกปรุงแต่งมาเยอะขึ้นแค่นั้นเองเออก็เลยคิดว่าทฤษฎีเนี้ยน่าสนใจก็เลยหยิบมาพูดมาเล่ากันค่ะอืม
อืม อืม พอพี่เจนพูดถึงเรื่องนี้มายนึกถึงการ์ตูนเรื่อง Inside Out
อือหือ
คือจะมีตัวละครหนึ่งอะค่ะที่ชื่อว่าปิงปองอันนี้อาจจะจำผิดไม่แน่ใจตอนที่เราหลับอะค่ะน้องคนเนี้ยก็จะมาทำงานในตอนฝัน แล้วก็คอยแบบว่ากำจัดฝันร้ายออกไปอะเก็บไว้แต่ความฝันดีๆ
อือหือ อืม อ่า
เออนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแล้วก็เหตุการณ์ที่พี่เจนฝันเมื่อคืนอะนึกถึงช่วงแบบของเราเหมือนกันเวลาที่เราดูไอจีแล้วเราจะชอบดูแบบว่าศิลปินที่เราชอบใช่ปะเออเคยเก็บศิลปินคนนั้นไปฝันเหมือนกันว่าเรารู้จักกับเขา
อืม อ่า
เออมันเหมือนแบบว่าถ้าเราดูอะไรก่อนนอนอะมากๆเนาะหรือว่าแบบคิดอะไรมากๆในตอนนั้นอะมันอาจจะทำให้เราเก็บไปฝันได้
ใช่ หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดมากก็ได้ถ้าตามทฤษฎีเนี้ยคือเหมือนแบบความทรงจำเนี้ยมันกำลังถูกวิ่งส่งไปอีกสมองอีกส่วนหนึ่งแล้วเหมือนมันถูกจับได้สุ่มจับได้อะก็เลยเกิดเป็นฉายภาพแบบนี้ขึ้นซึ่งมันก็เออ
อืม อืม
Amazing เนอะ
ใช่เออเราจะบอกว่าพอเรื่องของความฝันนะคะมันจะก็จะมีการทำนายฝันเนาะ
อืม ใช่
ใช่ ซึ่งคุณซิกมันฟรอยอะค่ะ ก็มีหนังสือเกี่ยวกับทฤษฎีการทำนายฝันเหมือนกัน
เอ
แต่ว่าในส่วนเนี่ยเราไม่ได้หาข้อมูลมาเนาะเรื่องการทำนายฝันอันเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นปัจเจกบุคคลมากๆอืมใช่ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมได้
อ อือหือ อืม หาข้อมูลใช
ใช่ค่ะ
่
และทีนี้เรื่องของฝันร้ายล่ะ
อ่าพูดถึงความฝันไปแล้วมาพูดถึงเรื่องฝันร้ายบ้างดีกว่าจริงๆใครๆก็ต้องเคยฝันร้ายเนอะ
อืม ใช่
เราจำได้เลยว่าตอนเด็กๆอะจะฝันร้ายบ่อยมากอืมจริงๆแล้วค่ะฝันร้ายมันก็เกิดได้จากหลากหลายเหตุผลหลากหลายปัจจัยเนอะอย่างแรกเลยเหตุผลแรกเลยก็คือเรื่องของปัญหาสุขภาพค่ะคือมีเหตุผลทางการแพทย์หลายอันเลยนะเขาบอกไว้ว่าถ้าเราแบบเจ็บป่วยทางด้านร่างกายอ่ะอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดต่างๆหมายถึงว่าเจ็บปวดทางด้านร่างกายนะไม่ใช่ใจก็คือพวกโรคหลอดเลือดหัวใจโรคมะเร็งโรคพาร์กินสันหรือว่าอาการปวดเรื้อรังต่างๆปวดแขนเรื้อรังปวดขาเรื้อรังอะไรเงี้ยมันสามารถส่งผลกระทบให้เราอะเกิดฝันร้ายขึ้นได้แล้วนอกจากนั้นอะเวลาที่เราป่วยธรรมดาหมายถึงเป็นหวัดเป็นไข้อะสังเกตดูสิเราก็จะฝันร้ายเหมือนกันอย่างพี่เจนตอนที่ป่วยเป็นไข้ตัวร้อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบฝันร้ายช่วงนั้นจังเลยซึ่งช่วงที่เราป่วยไข้แล้วเราฝันน่ะเขาจะเรียกว่า
อืม
fever dream เขาบอกว่าที่เราเวลาที่เราเป็นไข้อ่ะมันเหมือนมันเพิ่มความไม่มั่นคงทางอารมณ์เพิ่มความอ่อนไหวต่อความคิดเชิงลบแล้วก็มันก็เลยทำให้เรารู้สึกคิดลบเรารู้สึกกลัวเราก็เลยฝันร้ายได้มากขึ้นซึ่งมีการศึกษานะคะย้อนหลังไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้วิเคราะห์ประสบการณ์การฝันของคนไข้ว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงนะตอนที่เขาเป็นไข้เขาฝันไหมซึ่งมีผู้เข้าร่วมอะค่ะหกสิบสี่รายเขาบอกว่าตอนเป็นไข้อะเขาฝันแปลกประหลาดและรุนแรงมากกว่าความฝันอื่นๆหมายถึงว่าตอนไม่เป็นไข้ก็ก็ไม่ได้ฝันแบบนี้อะแต่ตอนเป็นไข้ก็ก็ฝันรู้สึกว่ามันรุนแรงมันหนักหน่วงเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นักวิจัยก็ยังบอกอีกนะคะว่า เก้าสิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความฝันนะคะ เป็นความฝันด้านลบ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับสาเหตุที่บอกเลยว่าเฮ้ยทำไมเป็นไข้ถึงฝันร้ายนะ แต่เขาบอกว่ามันอาจจะเชื่อมโยงกับอุณหภูมิในร่างกายของเราที่มันสูงเกินไป มันร้อนเกินไป แล้วก็เหมือนบวกกับความกลัวของเราเอง ความวิตกกังวลของเราเอง ก็เลยสร้างความคิดเชิงลบ แล้วก็ทำให้เราฝันร้ายขึ้น และต่อมาเหตุผลที่สอง ก็คือฝันร้ายเพราะสารเสพติด ไม่ว่าจะเป็นยารักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายของเรา หรือแม้แต่กระทั่งสารเสพติดอะค่ะ ก็ส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทและสมองแน่นอน ซึ่งมันมีเอฟเฟกต์ต่อการนอนและความฝันของเรา
แล้วก็แล้วก็ฝันร้ายอะค่ะก็เกิดมาจากความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลได้ โดยดรซินเทียบริกอะค่ะบอกว่าฝันร้ายเพราะจากความเครียดเกิดขึ้นกับทุกคน ฝันร้ายที่เกิดจากความเครียดอะค่ะไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติเลย เพราะว่าช่วงที่มายใกล้สอบอะหรือว่าช่วงอะไรที่ต้องใช้ความคิดมากๆอะ
อือฮึ
มายก็จะสังเกตว่าเออช่วงนั้นน่ะเราฝันร้ายจริงๆ ซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ความเครียดกลายเป็นฝันร้ายค่ะเพราะว่ามันเกิดจากความเครียดในจิตใจเวลาที่เราคิดอะไรเยอะๆอะมักจะเป็นเบื้องหลังความฝันคือเราสามารถเก็บความเครียดนั้นอะมาคิดมากจนเกิดในความฝันได้แล้วก็การนอนที่ไม่เป็นรูทีนค่ะอย่างเวลาที่เราเครียดมากๆหรือว่าคิดมากอะไรมากๆทำให้เรานอนหลับแบบไม่สนิทอะมันกระสับกระส่ายมีการตื่นขึ้นมากลางดึกได้เพราะว่าความเครียดแล้วก็เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มคนที่อยู่ในโรควิตกกังวลนะคะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะฝันร้ายมากกว่าคนปกติ
อืม ความเครียดความวิตกกังวลนี่น่าจะเป็นเหตุผลที่คนส่วนมากฝันร้ายเลยอะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเป็นเหตุผลที่ที่เบสิกเนอะ คือถ้าเราคิดมากเราเครียดเมื่อไหร่ เออ เราก็มันก็คงส่งผลต่อการนอนมากเท่านั้น เหตุผลต่อมานอกจากเรื่องความเครียดแล้วนะคะ ความวิตกกังวลแล้วเนี่ย เราก็มักจะฝันร้ายเมื่อเจอเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเนอะว่าเรื่องกระทบจิตใจรุนแรงของแต่ละคนอะเป็นเรื่องอะไรบ้างเนอะ บางคนอาจจะแบบเจอเรื่องไม่ดีมาเช่นสูญเสียคนที่รัก หรือว่าถูกโกง มีปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถส่งผลกระทบทำให้เราเจอฝันร้ายได้ โดยคุณบาเลตนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาคลินิกกล่าวว่าในฝันร้ายหลังเหตุการณ์สะเทือนใจเนี่ยพื้นที่ของสมองที่เกี่ยวข้องกับความกลัว รวมถึงสมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ย ซึ่งเป็นโครงสร้างที่อยู่ลึกเข้าไปในสมอง ทำงานเพื่อระบุภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ มันทำงานมากเกินไป แล้วก็ไวเกินไป จึงเกิดฝันร้ายหลังเหตุการณ์สะเทือนใจได้ ก็เหมือนแบบสมองส่วนนั้นมันทำงานหนัก มันทำงานเร็ว มันทำงานไว มันเลยทำให้เราอะฝันร้าย เหมือนความกลัวมันยังอยู่ในจิตใจของเราประมาณนั้นนะคะ คุณบาเลตเขาก็ยังบอกเสริมเลยนะคะว่า ซึ่งไอ้ความฝันเนี้ย ความน่ากลัวของมันอะอาจจะไม่ได้แตกต่างกับเรื่องจริงที่เราประสบพบเจอมาเลยอะ
อืม
อืม ซึ่งพี่เจนจำได้เลยว่าตอนที่พี่เจนเป็นซึมเศร้า แรกๆแล้วเหมือนเจอเรื่องกระทบจิตใจรุนแรงนะตอนนั้นน่ะคือจำได้เลยว่าฝันร้ายแบบบ่อยมากๆในช่วงแรกๆจนต้องบอกหมอว่าเนี่ยฝันแบบเนี้ยแล้วก็คือนอนไม่ได้เลยหมอเขาก็ให้ยามากินก็ทำให้เราหลับสบายมากยิ่งขึ้น
อย่างของไม้ถ้าพูดถึงเรื่องกระทบจิตใจอย่างรุนแรงจะนึกถึงตอนที่ดูหนังสยองขวัญน่ะ
อ่าแล้วเก็บไปฝัน
ใช่คือเคยดูหนังสยองขวัญก่อนนอนนะคะแล้วก็เออเราก็เก็บไอ้ผีตัวเนี้ยเก็บไปฝัน
ใช่เพราะว่าที่พี่ด็อกเตอร์บาเลตบอกไงว่าเหมือนไอ้สมองส่วนที่ทำงานเกี่ยวกับภัยคุกคามหรือความกลัวเหมือนมันทำงานเร็วทำงานอยู่อะเราก็เลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวจัง
เออ อืม เออต่อไปเนาะคือฝันร้ายเพราะกินเยอะตอนแรกก็รู้สึกว่าไออาการกินเยอะเนี่ยมันทำให้เราฝันร้ายได้จริงๆหรอเป็นเป็นข้อ่สงสัยของเราเนาะแล้วเราก็เคยไปกินปิ้งย่างกับเพื่อนนะคะแล้วก็บ่นตลอดตอนใกล้กินเสร็จว่าแบบอิ่มมากอิ่มคืออิ่มหลายรอบอะคือเราบ่นไปหลายรอบเนาะจนเพื่อนทักว่าแบบเออคืนเนี่ยมึงฝันร้ายแน่เออแล้วพอเห็นเนี่ยค่ะเราก็เลยไปค้นหามาเขาบอกว่าการที่รับประทานอาหารก่อนนอนแล้วเป็นประเภทที่อาหารที่แบบรับประทานหนักอะที่ต้องใช้เวลาย่อยเยอะอะค่ะมันจะส่งผลกับการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมซึ่งระบบเมตาบอลิซึมอะค่ะเป็นระบบที่ร่างกายอะใช้เผาผลาญแคลอรี่อีกทั้งยังส่งสัญญาณให้สมองตื่นตัวมากกว่าเดิมซึ่งในแพทย์แผนจีนนะคะบอกว่าหากรับประทานอาหารจะทำให้ท้องอืดลมตีขึ้นกระทบกับหัวใจทำให้นอนไม่หลับแล้วก็ฝันร้ายได้
ใช อือฮึ อือหือ ตอนเด็กๆพี่เจนก็เป็นเหมือนกันฝันร้ายบ่อยมากๆแบบมากๆๆๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็น่ากลัวใช่ไหมแล้วเราก็จำความฝันนั้นได้อะพอเราตื่นมาเราก็จะมาเล่าให้คนที่บ้านฟังเนอะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าป้าพอเขาฟังอ่ะเขาก็มักจะบอกว่าฝันแบบเนี้ยก็เพราะว่ากินเยอะอะสิเออตอนเด็กๆก็สงสัยมาตลอดเลยเหมือนมายอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สังเกตตัวเองมาตลอดเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาที่กินเยอะๆอะเราฝันอะมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วฝันที่กินเยอะอะมันจะพิเศษกว่าอย่างอื่นคือมันจะแฟนตาซีมากอะคือมันจะทั้งน่ากลัวทั้งสนุกทั้งแบบคือมันจะเวอร์วังอะ
อืม อืม
มันจะเหมือนเราดูหนังไซไฟแล้วมาเนี้ยเออความจริงมันก็เป็น feeling ที่สนุกแต่มันก็น่ากลัวอยู่ในนั้นเหมือนกันซึ่งอย่างที่มายบอกไปอะค่ะเหตุผลมันก็คือการที่เรากินเยอะนั่นแหละแล้วก็เหมือนมันไปกระตุ้นระบบเผาผลาญใช่ไหมซึ่งมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ด้วยนะคะชื่อว่า The Ma ชื่อว่า The Mind and Body เขาบอกไว้ว่าการรับประทานอาหารขยะที่อุดมไปด้วยน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นไอติมลูกอมลูกกวาดหรือว่าพวกเบอร์เกอร์ junk food ต่างๆอะเนาะเออจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดขึ้นสมองขณะหลับแล้วก็อาจส่งผลให้เราอะฝันร้ายขึ้นโดยเขาก็ทดลองนะคะกับคนสิบคนเขาบอกว่าเจ็ดในสิบคนเนี้ยฝันร้ายตอนนอนด้วยคลื่นสมองขณะหลับแล้วก็แล้วเขาก็ยังได้ทำการทดลองสุ่มเนาะเอาคนที่กินเยอะๆสิบคนมาอะไรเงี้ยแล้วผลปรากฏว่าเจ็ดในสิบคนน่ะ ฝันร้ายตอนนอนแบบเป็นพิเศษอ่ะอืมก็เท่ากับว่าผลงานวิจัยนี้อาจจะยืนยันได้ว่าเอ้ยการกินเยอะอ่ะมันทำให้เราฝันแบบแฟนตาซีจริงๆฝันร้ายจริงๆอืม
อืม เขาเลยบอกว่า ก่อนที่เราจะนอนอ่ะเนาะควรที่จะเว้นระยะห่างกับการรับประทานอาหารมื้อหนักอืมหรือว่าอาจจะแก้ด้วยการที่ทานนมอุ่นๆหรือว่าอะไรที่เบาๆท้องก่อนนอน
ใช
อื่มแล้วอย่างฝันร้ายอะค่ะเป็นเรื่องปกติไหม
อือหือ
อืมจะบอกว่าความฝันร้ายอ่ะเป็นเรื่องปกติเนาะคือเราไม่สามารถเลือกได้ว่าวันเนี้ยเราอยากที่จะฝันดีหรือว่าฝันร้ายมันเป็นเรื่องของสมองของเราอะตอนหลับเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะแต่ว่าเราอะสามารถควบคุมความฝันได้หรือว่า
อือหือ อือหือ
Lucid Dream นั่นเองเออซึ่งเราก็มีหัวข้อเกี่ยวกับ Lucid Dream ด้วย
อือหือ
อืมค่อยไปพูดกันต่อในหัวข้อนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าถามว่ามันปกติไหม ก็มีข้อมูลยืนยันจากเว็บ Sleep Foundation นะคะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย ฝันร้ายอะมันเป็นเรื่องที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะมีฝันร้ายเป็นครั้งคราวนะ แต่ว่าการศึกษาพบว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนอะฝันร้ายอย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงเวลา สอง อาทิตย์ แล้วก็เขาบอกไว้ด้วยนะคะว่าความฝันร้ายในผู้ใหญ่อะมันจะเกิดขึ้นได้น้อยกว่าเด็ก โดยเด็กฝันร้ายฝันร้ายไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะลดลงเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ฝันร้ายมักจะเกิดในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งสังเกตจากตัวเองก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฝันร้ายแล้ว
อืม
แต่ตอนเด็กๆอะจำได้เลยว่าฝันร้ายบ่อยมากๆจริงๆ คือจำได้เพราะว่าเหมือนตอนเด็กอะเราฝันร้ายเราจะต้องหันไปบอกผู้ใหญ่ว่ากอดหน่อยได้ไหม เพราะว่าในฝันอะมันน่ากลัวมาก ต้องหันไปบอกป้า
อืม
ต้องหันไปบอกแม่ตลอดว่ากอดหน่อยเพราะมันน่ากลัว แต่พอโตมาค่ะ ปัญหาฝันร้ายอะก็ลดลง เพราะฉะนั้นปัญหาฝันร้ายในเด็กอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกมากนัก แต่ถ้าฝันร้ายในผู้ใหญ่ที่เกิดอย่างต่อเนื่องจนส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันก็อาจจะต้องเข้าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยอืม
อืม เรื่องของการฝันร้ายในเด็กอะค่ะอันนี้มายคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเพราะตอนเด็กๆอะ เราไปโรงเรียนใช่ปะหรือว่าเราดูการ์ตูนเราอาจจะเก็บไอ้การ์ตูนเรื่องนั้นอะมาจินตนาการในสมองของเราตอนหลับจากหน้าตาน่ารักกลายเป็นหน้าตาน่ากลัว
ใช่ ใช่ เพราะว่าช่วงเด็กมันคือช่วงที่สมองส่วนความฝันเหมือนมันกำลังพัฒนาจินตนาการ
ใช่ใช่ ใช่ซึ่งการที่เราฝันนะคะสมองของเราก็ได้รับก็ได้ทำงานไปด้วยเนาะเขาบอกว่าตอนที่เราหลับอะสมองส่วนที่แบบใช้ในการจินตนาการอะก็จะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วก็ตอนเด็กอาจจะเพราะเราไปเล่นกับเพื่อนวิ่งเล่นเหนื่อยๆอะอาจจะทำให้เกิดการฝันร้ายได้อืม
อ่าใช่ นอกจากนี้ยังมีโรคฝันร้ายด้วยนะคะ เออ ฝันร้ายปกติก็มี แต่โรคฝันร้ายก็มี เขาจะเรียกว่า nightmare disorder คือเขาบอกไว้นะคะว่าคนส่วนใหญ่อะฝันร้ายเป็นครั้งเป็นคราวอยู่แล้ว มันคือเรื่องปกติ แต่ว่าโรคฝันร้ายมันจะเกิดขึ้นเมื่อคนคนหนึ่งอะฝันร้ายบ่อยๆ จนรบกวนการนอน อารมณ์ และการทำงานในเวลากลางวัน อืม ซึ่งโรคเกี่ยวกับการนอนหลับเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่า parasomnia เนาะ ซึ่งเขาก็จะแยกประเภทออกมาอีกว่า เฮ้ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งประเภทแรกที่เราพูดถึงกันเลยก็คือ nightmare disorder ค่ะ หรือว่าโรคฝันร้าย คือมันก็จะเกิดในช่วง อาร์ อี เอ็ม หรือว่า อาร์ อี เอ็ม sleep คือเราจะจำความฝันได้ ซึ่งจะพบบ่อยในเด็ก แล้วก็มักเกิดขึ้นหลังจากมีความกดดันทางด้านจิตใจ ซึ่งมันไม่มียารักษาจำเพาะ แต่ว่าอันนี้คือมันต้องเป็นโรคก่อนนะ ที่เราพูดถึงกันเนี่ยค่ะ โรคต่อมาก็คือ sleep terror disorder คือก็ฝันร้ายเหมือนกัน แต่ว่าจะพบบ่อยในเด็ก แล้วก็ผู้ป่วยจะสะดุ้งผวากรีดร้องเสียงดัง ท่าทางหวาดหวั่น ซึ่งมันอาจจะเกิดในช่วงเวลาที่เรานอนหลับใน stage ที่สี่ละ เหมือนหลับลึก แล้วพอตื่นขึ้นมาก็จะจำไม่ได้ อาจจะมีบางครั้งที่เราเคยดูในหนังในละครที่เหมือนว่า เฮ้ย คนหนึ่งเขาหลับหลับอยู่แล้วเขาก็กรี๊ดขึ้นมาฝันขึ้นมา แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งก็เหมือนจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่า sleep terror disorder ส่วนอีกรูปแบบนึงถัดมาเราจะได้ยินบ่อยมาก คือคนละเมอ แต่ละเมอในที่นี้คือละเมอแบบไม่รู้ตัวเลยเดินไปไหนตอนไหนเลยนะคะ เขาจะเรียกว่า sleep walking disorder เออ คือมักพบในเด็กและก็หายเมื่อโตขึ้น คือเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงๆ คือเราก็เคยฟังพี่คนนึงเขาพูดว่าลูกของเขาอะในช่วงเวลาที่เป็นเด็กอยู่อะคือจะเดินขึ้นมาบ่อยมากเหมือนละเมอ แต่ว่าไม่ได้ละเมอแค่ลุกออกมาชูแขน แต่ว่าอันนี้คือละเมอแบบเดินไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็นานด้วย แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองเดินไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็สามารถเข้าไปพบคุณหมอหาหมอได้ อันนี้เป็นประเภทที่เราเอามาพูดให้รู้จักกันแล้วกัน
อืม
ซึ่งข้อสังเกตนะคะ การฝันร้ายปกติอะไม่เป็นอะไร แต่ว่าซึ่งจุดสังเกตก็คือถ้าฝันร้ายจนกระทบต่อชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปพบผู้เชี่ยวชาญได้ เหมือนข้างต้นที่พูดมา อืม
ก็คือว่าถ้าเกิดเราฝันร้ายจนมันกระทบกับชีวิตประจำวันของเราแบบตื่นมาแล้วมันนอนนอนไม่อิ่มนอนไม่หลับแล้วกระทบกับการทำงานต้องตื่นมาทำงานแต่เราก็เหนื่อยจากการฝันร้ายอย่างเงี้ยเราเลือกที่จะไปพบคุณหมอแล้วก็ปรึกษาแพทย์ดีกว่า
ใช่ซึ่ง
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าโรคเกี่ยวกับฝันร้ายอ่ะ มัน มันมีหลายประเภทเนอะอืม
อืม
บางทีอาจจะนอนละเมอจนแบบเดินหายไปก็ได้ อย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากฝันร้ายอ่ะเราจะสามารถควบคุมความฝันของเราได้ไหม
อ่า
จะบอกว่าขั้นตอนเนี่ยเราสามารถควบคุมความฝันได้นะหรือก็คือว่า Lucid Dream นั่นเองถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนังเรื่อง Inception นะคะ
อือหือ
อืมก็จะนึกภาพออกว่ามันเป็นประมาณไหน Lucid Dream ค่ะก็คือการที่เราควบคุมความฝันหรือการที่เรารู้ตัวว่าเออเรากำลังฝันอยู่นะแล้วเรารับรู้ว่าเรากำลังฝันรับรู้ได้ถึงความรู้สึกความคิดอารมณ์ระหว่างที่ฝันแถมบางครั้งอะค่ะยังสามารถควบคุมความฝันของตัวเองได้ด้วยควบคุมในรูปแบบของการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนเรื่องหรือเปลี่ยนคนที่กำลังเดินอยู่รอบๆถึงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องที่สามารถฝึกฝนกันได้อันนี้อยากขอถามพี่เจนว่าพี่เจนเคยเคยไหม
ไม่เคย ไม่เข้าใจด้วยว่ามันทำงานยังไง
อ๋ออันเนี้ยมายอ่ะเหมือนเคยแบบว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังจะฝันร้ายอ่ะแล้วเรารู้ตัวว่าเรากำลังฝันเราไม่อยากฝันเรื่องนี้แล้วเราก็จะแบบว่าบางทีก็พยายามที่จะปลุกให้ตัวเองตื่นเรารู้ว่าเรากำลังฝันอยู่อะเราก็จะอยากตื่นมันมีทั้งตื่นได้บ้างตื่นไม่ได้บ้างหรือว่าบางทีเราก็แบบพูดกับตัวเองในฝันว่าไม่ไม่ไม่เราอยากที่จะฝันดีแล้วก็จะพยายามที่จะแบบเปลี่ยนให้มันกลายเป็นฝันดีได้อะค่ะจะแชร์
อืม
fact เหมือนกันนะคะคือขณะที่เรากำลังฝันน่ะร่างกายก็จะถูกหยุดนิ่งไม่เหมือนเป็นอัมพาตเพื่อป้องกันไม่ให้เราเจ็บตัวในขณะฝันแต่กล้ามเนื้อตาค่ะยังสามารถทำงานได้ปกติ
เออ เรา เคยได้ยินมาบ่อยว่าแบบเฮ้ยเราขยับตัวไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมเราถึงขยับตัวไม่ได้ขณะหลับแต่ว่าตายังมองได้อยู่นะจริงๆมีเหตุผลอธิบายอยู่เหมือนกันที่เราขยับไม่ได้ก็เพราะว่าช่วงหลับฝันนะคะจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเกิดการส่งสัญญาณจากส่วนก้านสมองไปยังสมองส่วนทาลามัสเพื่อถ่ายทอดสัญญาณดังกล่าวอะค่ะไปยังชั้นสมองส่วนนอกที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเรียนรู้กระบวนการคิดและก็จะและก็การจัดเก็บข้อมูลใช่ไหมคะเอ๊ะขณะที่มันส่งสัญญาณกันอยู่เนี่ยแหละเหมือนเราต้องคิดว่ามันกำลังทำงานอยู่ส่งสัญญาณอยู่มันวิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ยแหละร่างกายของเราอ่ะจะหยุดการทำงานของเซลล์ประสาทตรงไขสันหลังส่งผลให้กล้ามเนื้อแขนขาขยับไม่ได้ชั่วคราวค่ะร่างกายจะหยุดการทำงานของเซลล์ประสาทตรงไขสันหลังแล้วก็ส่งผลให้กล้ามเนื้อแขนขาขยับไม่ได้ชั่วขณะซึ่งถ้ามีบางสิ่งเข้ามากระทบกระบวนการการส่งสัญญาณเนี้ยร่างกายก็จะเกิดปฏิกิริยาตอบโต้ออกมาทางความฝัน
ซึ่งประโยชน์ของ Lucid Dream อะค่ะ มันสามารถทำให้เราลดการฝันร้ายได้ แล้วก็ช่วยสร้างความคิดสร้างสรรค์ด้วย ไปหาข้อมูลมาค่ะ เขาบอกว่าศิลปินนักร้องเงี้ย ก็ใช้ช่วงเวลาของ Lucid Dream เนี่ยแหละ ในการที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานของเขา
อ่า
อ่า ใช่ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองควบคุมความฝันมาก็จะแปะลิงก์วิธีการควบคุมความฝันไว้ที่ description
อือหือ
อืม สามารถลองไปฝึกกันได้ แล้วก็มาเม้นกันได้เนาะ เพราะพูดถึงเรื่องความฝันแล้วอะค่ะ อย่างที่บอกไปเนาะว่ามันก็จะมีช่วงที่เราจำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง เพราะว่าช่วงเวลาการนอนของเราอ่ะก็จะมีสองช่วง อืม ระหว่างที่เราหลับเนี่ย ไอ้สองช่วงเนี่ยมันก็จะสลับกันเนี่ยแหละ อืม อย่างช่วงแรกที่เราจะเจอระหว่างการนอนหลับนะคะ ก็คือช่วงของ non เรม sleep เป็นการนอนหลับที่ดวงตาไม่ขยับจะถูกแบ่งออกเป็นสามเฟส
อืม
เฟสแรกนะคะ คือระหว่างการนอนหลับในระยะเนี่ย ร่างกายก็ยังคงทำงานอยู่ จะยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นการพักผ่อนอย่างเต็มที่การทำงานของร่างกายก็จะค่อยๆทำงานช้าลง
อือหือ
หรือจะมีการกระตุกนั่นเอง เคยไหมที่แบบว่านอนๆอยู่แล้วก็รู้สึกกระตุก
กระตุกเคย
หรือว่าเราเห็นแบบพ่ออย่างเงี้ย ดูทีวีเคลิ้มๆแล้วก็กระตุกขึ้นมา
กระตุกอ่าฮะ
เออ ใช่ นี่คือของเฟสนี้นั่นเอง ส่วนเฟสที่สองนะคะ คือร่างกายเราจะเข้าสู่ภาวะสงบนิ่งมากขึ้น อุณหภูมิร่างกายลดลง กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะอยู่ในระยะนี้เวลาการนอน ส่วนเฟสที่สามนะคะ คือระยะเวลาที่เราหลับลึกไม่ฝัน ก็คือช่วงที่เราแบบหลับลึกอะแบบไม่รู้สึกอะไร ใครปลุกก็จะแบบตื่นยากหน่อยเออ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าในระยะของเฟสนี้ค่ะ จะมีความสำคัญต่อการนอนหลับพักผ่อนมากๆ จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายอะได้รับการฟื้นตัว เสริมระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการสำคัญต่างๆของร่างกาย
Non เรม sleep ไปแล้วต่อมาก็คือช่วงที่สองก็คือ เรม sleep หรือว่าเราจะเรียกว่า rapid eye movement ก็คือการนอนหลับในช่วงนี้นะคะจะมีการเคลื่อนไหวไปมาของตาอย่างรวดเร็วก็คือที่มาของคำว่า rapid eye movement นี่แหละแล้วก็สมองเนี่ยจะทำงานใกล้เคียงกับตอนตื่นก็คือการนอนหลับในช่วงนี้เป็นประโยชน์มากๆก็คือจะช่วยเรื่องความทรงจำการเรียนรู้การสร้างจินตนาการและก็เป็นช่วงที่กล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายอะค่ะหยุดการทำงานทั้งหมดแต่ว่ากล้ามเนื้อเรียบยังทำงานอยู่นะซึ่งเป็นช่วงซึ่งช่วงเนี้ยแหละเป็นช่วงที่จะเกิดความฝันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยซึ่งการนอนแบบนี้นะคะจะเกิดในช่วงหลังของการนอนก็คือแบบเกิดขึ้นท้ายๆแล้ว
อืม อือืม
เหมือนหลับสนิทไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ โดยการนอนแบบนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงหลังของการนอนเป็นเหตุให้ฝันได้บ่อยในช่วงเช้ามืด ซึ่งมีงานวิจัยนะคะ พบว่าการนอนแบบ เร็ม sleep เนี่ยจะทำให้ผู้คนฟื้นตัวหลังจากเหตุการณ์ที่ตึงเครียด หรือว่าเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ แล้วก็สามารถช่วยลดโอกาสที่จะเกิดโรคเครียดหรืออาการซึมเศร้าได้ด้วย
อืมถึงว่าซึ่งเราใส่
อืม
Apple Watch ในเวลานอนนาฬิกาที่แบบสามารถดูได้ว่าเราหลับลึกหลับตื้นตอนไหนแล้วไอ้ช่วงเวลา เร็ม sleep เนี่ยแหละจะเป็นช่วงที่แบบว่าตีห้าหกโมงอันนี้คือของไมค์นะไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นยังไงบ้างเออแล้วก็เลยมันสอดคล้องกับว่าพอเราตื่นมาเราจะจำความฝันแค่หนึ่งเรื่องได้น่าจะเป็นช่วงเวลาของเช้ามืดเนี่ยแหละที่เราจำได้ถ้าเกิดใครฝันดีตื่นมาอาจจะ
อืม
happy ถ้าเกิดใครฝันไม่ดีตื่นมาก็อาจจะทำให้เหนื่อยได้เนาะ
อือหือ
อืมวิธีการหลีกเลี่ยงฝันร้ายให้กลายเป็นดีอะค่ะเราสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการเปลี่ยนนิสัยการนอนหลับของเราซึ่งมันเป็นสิ่งที่ basic มากแต่ว่าก็ทำได้ยากเหมือนกัน
อือหือ
อืมคืออย่างแรกอะค่ะเราจะสร้างนิสัยการนอนที่ดีด้วยการกำหนดเวลานอนเข้านอนในเวลาที่เรา plan ไว้อีก trick หนึ่งก็คือการที่เราไม่งีบหลับระหว่างวันอะถ้าเกิดว่าเรางีบหลับระหว่างวันนะคะจะทำให้เกิดการนอนไม่หลับตอนกลางคืนได้เวลานอนที่เป็น routine ของเราก็จะพังได้เหมือนกัน
อือหือ
ต่อไปนะคะคือการที่เราออกกำลังกายค่ะคือเราอาจจะออกกำลังกายวันละสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือแล้วแต่ว่าใครจะออกกำลังกายหนักหรือว่ากำลังกายเบาก็ได้เนาะเพราะว่าการออกกำลังกายค่ะจะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นจากการศึกษาวิจัยบางรายงานนะคะบันทึกว่าการออกกำลังกายก่อนนอนอ่ะอาจมีผลเสียเพื่อประโยชน์สูงสุดให้ออกกำลังกายประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงก่อนนอนต่อไปค่ะคือการหลีกเลี่ยงคาเฟอีนนิโคตินหรือแอลกอฮอล์หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะเพราะว่าคาเฟอีนจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้การนอนของเราหลับไม่สนิทนอนหลับยากได้ข้อสี่ค่ะคือการที่เราพักผ่อนก่อนนอนการอาบน้ำอุ่นการอ่านหนังสือหลีกเลี่ยงการจ้องโทรศัพท์การเล่นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะก่อนนอนก็จะทำให้เรามีความจะทำให้เรานอนหลับได้ง่ายมากขึ้นได้
ข้อต่อมาค่ะ ก็คือลดความเครียดวิตกกังวลก่อนนอน คือจริงๆอ่ะมันก็เบสิกมากๆเลย ในหลายๆข้อที่เราพูดมา ซึ่งคิดว่าทุกคนน่ะรู้กันอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้สามารถทำกันง่ายๆเนอะ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะว่าวิธีไหนที่เหมาะกับตัวเอง การลดความเครียดก่อนนอนอาจจะเป็นการหาอะไรดูเนอะ หรือว่าฟัง white noise อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดูคลิปตลก อืม
แล้วก็ต่อมาก็คือควบคุมอุณหภูมิห้อง ควบคุมสภาพแวดล้อมของห้องให้ดี เสียง แสงไฟ อ่า ใครไวต่อสิ่งไหนไม่ชอบสิ่งไหนก็พยายามดูแลกันไปอะไรอีกสุดท้ายค่ะ ถ้าเฮ้ยมันเป็นปัญหาจริงๆนอนไม่ค่อยหลับจริงๆฝันร้ายจริงๆอ่ะ การเข้าไปพบผู้เชี่ยวชาญ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญน่ะ ก็น่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยเราได้จริงๆ สุดท้ายเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะฝันร้ายนะคะ แต่ว่า เอ้ย ฝันร้ายมันก็อาจจะมีข้อดีอยู่บ้าง เพราะว่าฝันร้ายอะค่ะ จริงๆแล้วมันอาจเป็นสัญญาณที่ดีบางอย่าง จากข้อมูลของ บี บี ซี News Thailand นะคะ แล้วก็ทีมนักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัยเจนีวาในสวิตเซอร์แลนด์เขาก็ได้บอกมาว่าสมองตอบสนองต่อความฝันประเภทต่างๆ ต่างกัน แล้วก็พบว่าความรู้สึกกลัวที่เกิดขึ้นในความฝันน่ะ อาจจะช่วยให้สมองมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการตอบสนองต่อความกลัวในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าถ้ากล่าวง่ายๆเลยก็คือฝันร้ายของเราอะค่ะ ก็คือความพยายามของสมองในการแก้ไขความเครียด ความขัดแย้งทางอารมณ์ หรือบาดแผลทางจิตใจของเรา สุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ฟัง ถึงแม้ว่าฝันร้ายมันจะมีข้อดีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฝันร้ายมันจะดี
อืม
สุดท้ายแล้วมันต้องไม่รบกวนการใช้ชีวิตของตัวเราเอง และถ้าคุณผู้ฟังนะคะ มีฝันร้ายหรือว่าเรื่องราวของความฝัน หรือว่าเรื่องราวของการนอน ที่อยากจะมาแชร์ให้เราฟังก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และสำหรับ episode นี้เจนกับน้องมายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android